JZB Studio Present มหากาพย์ Spider-Man Spider-Man เนื้อหานี้เป็นการ spoil แหลกและขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับปีเตอร์พาร์เกอร์ไอ้หนุ่มแว่นหน้าเอ๋อจอมรั่วชีวิตบัดซบบ้านจนสัสๆดูมันครับไอ้ห่าเขาไม่ได้ยิ้มให้มึงเขาโบกมือให้เพื่อนไอ้สัตว์รั่วขนาดไหนคิดดูปีเตอร์ได้ไปขอถ่ายรูปสาวที่ตัวเองแอบชอบนะครับนั่นก็คือแมรี่เจนวัตสัน
Perfect.
ดูดีไหม
เยี่ยม
แค่ตัดต่อชีวิตก็เปลี่ยน ระหว่างที่ปีเตอร์เนี่ยมัวแต่ถ่ายนมแมรี่เจนเขาก็ถูกแมงมุมกัด และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man หลังจากที่โดนแมงมุมกัดปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าอาการสายตาสั้นของเขาเนี่ยมันหายเป็นปกติ แล้วตัวเขาเองเนี่ยจากที่เป็นคนผอมขี้ก้างแรงน้อยกลับกลายเป็นมีซิกแพคมีกล้ามทั้งที่แม่งไม่เคยออกกำลังกาย ของจริงกูว่าโดนแมงมุมกัดเนี่ยไม่ตายก็พิการอ่ะนอกพูดถึงเรื่องลุงเบนทีไรแม่งร้องไห้ทุกที จากนั้นปีเตอร์พาร์เกอร์ก็กลายมาเป็น Spider-Man อย่างเต็มตัว และได้ทำงานเป็นช่างภาพให้กับสำนักพิมพ์ไดอารี่บูเกอร์ซึ่งก็มีบกหนวดดกไว้ผมทรงเบจิต้าที่หน้าเลือดขี้เหนียวคนนี้แหละครับที่ให้ปีเตอร์พาร์เกอร์ตามถ่ายภาพ Spider-Man เพื่อที่แกจะเอาภาพพวกนั้นมาเขียนข่าวด่า Spider-Man และตัวร้ายของ Spider-Man เนี่ยก็คือโนแมนออสบอร์นซึ่งโนแมนเนี่ยเป็นพ่อของแฮร์รี่ออสบอร์นเพื่อนซี้ของปีเตอร์พาร์เกอร์โนแมนเนี่ยทำการทดลองกับตัวเองนะครับมันทำให้แกบ้าและเสียสติกลายเป็นกรีนกอบบินตัวร้ายและคู่ปรับสุดโหดของ Spider-Man มีการปะทะกันระหว่างกรีนกอบบินและ Spider-Man ถึงหลายครั้งโนแมนเนี่ยได้รู้ความจริงนะครับว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยคือ Spider-Man แกเลยไปป่วนป้าเมย์ทำให้ป้าเมย์เนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล รวมไปถึงการจับตัวแมรี่เจนวัตสันและกลุ่มเด็กๆ เพื่อให้ Spider-Man เลือกว่าจะช่วยใคร โดยจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายเท่านั้น ซึ่ง Spider-Man เนี่ยสามารถช่วยทั้งสองได้ครับ ก่อนที่แกจะไปดวลหนึ่งหนึ่งกับกรีนกอบบิน เรียกได้ว่างานนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยโดนอัดระยำซะเละครับ แต่ด้วย skill พระเอกมันก็ชนะไปได้ตาม step กรีนกอบบินเนี่ยถอดหน้ากากนะครับและกลายเป็นโนแมนออสบอร์นโนแมนเนี่ยใช้ skill การพูดน่าสมเพชเวทนาหลอกล่อ Spider-Man ให้สงสาร เพื่อที่เขาจะได้วางแผนหลอกล่อฆ่าปีเตอร์พาร์เกอร์แต่ด้วย sense ของปีเตอร์พาร์เกอร์ทำให้พี่แกเนี่ยกระโดดหลบกับดักที่จะฆ่าแกได้นะครับกลายเป็นโนแมนออสบอร์นโดนยานของตัวเองเสียบหำจนตาย แม่งโดนเหล็กเสียบกระเจียวตายแฮร์รี่ออสบอร์นเนี่ยเห็น Spider-Man นะครับพาศพพ่อของเขามาไว้ที่บ้าน ก็เลยนึกไปว่า Spider-Man เนี่ยฆ่าพ่อของเขานะครับทำให้กลายเป็นปมฝังใจเกลียด Spider-Man แบบเข้าเส้น ตอนจบทุกคนไปงานศพของโนแมนออสบอร์นแมรี่เจนได้สารภาพว่าเธอรักปีเตอร์พาร์เกอร์มึงมาสารภาพรักที่งานศพเนี่ยนะแต่ด้วยความที่พี่แกเป็น Spider-Man ก็เลยต้องปฏิเสธนะครับเพราะไม่อยากให้สาวคนรักต้องมาเจอเรื่องซวยๆโอ้โหไอพ่อเทพบุตรรูปหล่อเลือกได้ สาวแจ่มขนาดนี้มึงยังปฏิเสธกลับไปชักว่าวแล้วเป็น Spider-Man เหมือนเดิมเดี๋ยวมึงดังคำที่ลุงเบนกล่าวอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง และปีเตอร์ก็ยังทำหน้าที่เป็น Spider-Man ต่อไป Spider-Man ภาคสอง Spider-Man กลับมาช่วยโลกปราบวายร้ายอีกครั้งในภาคที่ สอง แต่ชีวิตแม่งบัดซบตกต่ำกว่าภาคแรกอีก ปีเตอร์เรียนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในการเรียนที่มหาวิทยาลัย แถมยังต้องมาเป็นคนส่งพิซซ่าต๊อกต่อยเพราะถ่ายภาพอย่างเดียวหากินไม่ได้ ปกติ Spider-Man เนี่ยต้องโขนใยไปทั่วเมืองปราบผู้ร้าย แต่ภาคนี้แม่งทำพาร์ทไทม์โขนใยส่งพิซซ่าไปทั่วเมือง ความตกต่ำของปีเตอร์พาร์เกอร์ยังไม่หมดเพราะพี่แกเนี่ยยังถูกไล่ออกจากร้านพิซซ่า เจอคนเก็บค่าเช่าหอพักที่โคตรขี้เหนียว เรียกได้ว่ามี ยี่สิบ บาทมันก็จะเอา ที่สำคัญเรื่องความรักตอนนี้แมรี่เจนกำลังจะแต่งงานกับทหารคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยโดนปีเตอร์ปฏิเสธนะครับ ภาคนี้เธอเลยไปหาคนรักใหม่ จริงๆแล้วปีเตอร์เนี่ยรักแมรี่เจนนะครับ แต่ไม่อยากให้แมรี่เจนเนี่ยมาคบกับเขา เพราะแมรี่เจนอาจจะเจอเรื่องซวยๆเพราะคบกับคนที่เป็น Spider-Man อย่างปีเตอร์พาร์เกอร์ พอภาคนี้แมรี่เจนจะมีผัวเป็นฝั่งเป็นฝาไอ้ปีเตอร์เนี่ยก็เกิดอาการหึงและอยากให้เธอกลับมา มึงไม่น่าไปปฏิเสธเขาเลยไอ้ปีเตอร์ แล้วไปดูกรจีบสาวมันครับ
วันแล้ววันเล่า เขาเฝ้าแต่มองเธอ วันแล้ววันเล่าเขาได้แต่เฝ้าทอดถอนใจ
เอออย่าเริ่มเลยนะ
วันแล้ววันเล่า
กูเห็นด้วยมึงอย่าเล่าเลยไอสัตว์ก่อนแบบนี้เขาคงจะกลับมาหามึงอยู่หรอกมั้งไปฟังมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยจากการที่พี่แกเนี่ยไม่มีค่าเช่าห้องอกหักโดนไล่ออกจากงานเนี่ยทำให้พลังของแกเนี่ยหมดครับปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยสูญเสียพลังแมงมุมไปพี่แกเลยตัดสินใจเลิกเป็น Spider-Man กลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาการที่ปีเตอร์พาร์เกอร์เลิกเป็น Spider-Man เนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากต่อเมืองนะครับมีอาชญากรเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้คนในเมืองเนี่ยอยากให้ Spider-Man กลับมาครับถึงขั้นต้องแต่งเพลง
Spider-Man Spider-Man
เจครับ มึงเปลี่ยนอาชีพเถอะเชื่อกู ตัวร้ายในภาค สอง เนี่ยมีชื่อว่าด็อกเตอร์ออกเตเวียสนะครับ จากการทดลองสร้างดวงอาทิตย์แบบจำลองที่ผิดพลาดของแกนะครับ มันทำให้แกสูญเสียการควบคุมของตัวเอง และได้กลายเป็นด็อกเตอร์ออกโตบุสตัวร้ายสี่ขาเครื่องจักรกลที่พร้อมสังหาร โดยแกวางแผนที่จะสร้างดวงอาทิตย์แบบจำลองขึ้นใหม่อีกครั้ง และได้ร่วมมือกับแฮร์รี่ออสบอร์นโดยที่แฮร์รี่จะมอบของให้แกไปทำการทดลอง แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนคือจับตัว Spider-Man มาให้เขา ซึ่งวิธีที่จะจับตัว Spider-Man ได้เนี่ยต้องไปถามเอาจากปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปส่วนตัวให้ Spider-Man ด็อกเตอร์ออกโตบุสเนี่ยบุกมาหาปีเตอร์พาร์เกอร์ระหว่างที่นัดเจอกับแมรี่เจนวัตสันทำไมภาคนี้แมรี่เจนนมยานอย่างวะ โดยเขาต้องการให้ปีเตอร์พาร์เกอร์ไปตามหาตัว Spider-Man โดยจะจับแมรี่เจนวัตสันไปเป็นตัวประกัน อีนี่โดนจับอีกแล้วภาคที่แล้วมึงก็โดนจับภาคนี้มึงก็ยังโดนจับอีกตัวร้ายเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะครับอยากเจอ Spider-Man ให้จับแมรี่เจนไปครับผมจำง่ายๆแค่นั้นครับปีเตอร์พาร์เกอร์หลังจากที่เห็นคนรักของตัวเองถูกจับก็เกิดมีพลังฮึกเหิมเขาได้พลังไอแมงมุมกลับคืนมาและกลับไปเป็น Spider-Man อีกครั้งและต่อสู้กับด็อกเตอร์ออกโตพุสตามหาน้องนมยานแมรี่เจนวัตสันและได้มีฉากบนรถไฟที่ปีเตอร์หยุดรถไฟด้วยสีหน้ายังกับคนท้องผูกไม่ได้ขี้มาเจ็ดวันเล่นเอาซะเสื้อผ้าขาดหมดเลยก็คิดอยู่นะว่าทำไมแกไม่ทำเสื้อผ้าให้เหมือนกางเกงเดอะฮักไปเลยไอ้รายนั้นนะครับผมไม่ว่าจะแปลงร่างยังไงครับกางเกงแม่งไม่เคยขาดกระเจียวเขียวไม่เคยโผล่ ทำแบบนั้นไปเลยจะได้ไม่ต้องมาเย็บเสื้อ ฉากหยุดรถไฟของ Spider-Man ในภาค สอง นะครับ ได้รับคำชื่นชมมากๆเลยครับ จาก fanboy Spider-Man และตอนนี้มันก็กลายเป็นฉากที่เป็นตำนานไปซะแล้วด็อกเตอร์ออกโตบุสเนี่ยจับ Spider-Man ไปได้แฮร์รี่ออสบอร์นเนี่ยฆ่า Spider-Man ไม่ลงนะครับ เพราะว่า Spider-Man เนี่ยเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์เพื่อนซี้ของเขานั่นเอง หลังจากที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ออกมาจากบ้านของแฮร์รี่เขาก็มาหยุดยั้งแผนการของด็อกเตอร์ออกโตบุสรวมถึงช่วยแมรี่เจนวัตสันในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้แมรี่เจนรู้ว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือ Spider-Man ซึ่งปีเตอร์เนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตของแมรี่เจนได้อีกแล้ว เฮ้ยกางเกงในโผล่แล้วมาดูพี่ปีเตอร์แกทักคนรักของแกครับ
ให้
Hi พ่อมึงดิ สถานการณ์คับขันขนาดนี้มึงพูดว่า hi แทนที่มันจะบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แต่มึงเลือกที่จะพูดคำว่า hi โอ้ยไอปีเตอร์เอ้ยด็อกเตอร์ออกโตบุสเนี่ยกลับใจครับ แล้วยอมตายไปพร้อมกับเครื่องจำลองดวงอาทิตย์ ทางด้านของแฮร์รี่ออสบอร์นหลังจากที่ไม่กล้าฆ่าเพื่อนของเขา เขาก็ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างจากพ่อของเขา หรือว่าแฮร์รี่จะเลิกเป็นพ่อมดแล้วกลายมาเป็นกรีนกอบลินต่อจากพ่อของเขา มันคนละเรื่องเลยเฮ้ย ในวันแต่งงานของแมรี่เจนวัตสันปีเตอร์พาร์เกอร์นั่งซึมอยู่ห้อง ส่วนแมรี่เจนวัตสันเนี่ยก็แอบหนีออกจากงานแต่งของตัวเอง นี่มันทิ้งทหารไปหาผัวแมงมุมชัดๆ แมรี่เจนตัดสินใจที่จะคบกับปีเตอร์พาร์เกอร์ โดยพร้อมจะเสี่ยงทุกอันตรายที่จะเข้ามา โดนตัวร้ายทั้งกรีนกอบบินจับทั้งด็อกเตอร์ออกโตบุสจับ มึงยังไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ย ทั้งสองจูบปากกันแบบดูดดื่ม ถ้ามึงจะจูบกันขนาดนี้นะ มึงซี่กันเถอะเฮ้ย ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังแลกเปลี่ยนแลคโตบาซิลัสกันนะครับ ทันใดนั้นก็มีเสียงของรถตำรวจที่กำลังไล่จับผู้ร้าย ก่อนที่แมรี่เจนจะให้กำลังใจและปีเตอร์พาร์เกอร์ก็สวมชุดเป็น Spider-Man ออกไปช่วยตำรวจปราบโจร จบภาค สอง Spider-Man ภาค สาม ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังทำหน้าที่เป็น Spider-Man และคบหาดูใจกับแมรี่เจนต่อ เขายังวางแผนที่จะขอแมรี่เจนแต่งงานอีกด้วย ทางด้านของแฮร์รี่ออสบอร์นได้เดินรอยตามทางพ่อของเขาแล้วเรียบร้อย กลายมาเป็นกรีนกอบบินคนใหม่ไล่ฆ่าปีเตอร์พาร์เกอร์ ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันและกลายเป็นแฮร์รี่ที่โดนกับดักของปีเตอร์พาร์เกอร์ ไอสัตว์โดนระเบิดไม่เป็นไร มึงโดนเส้นใยปีเตอร์พาร์เกอร์เล่นงานดอกเดียวแพ้แฮร์รี่ออสบอร์นเนี่ยสูญเสียความทรงจำนะครับจากการต่อสู้ในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีตัวร้ายจากต่างดาวนะครับตัวหนึ่งที่เป็นปรสิตเข้ามาอาศัยอยู่ในร่างคนอื่น ซึ่งแน่นอนครับมันเลือกร่างของ Spider-Man นั่นก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์มันได้มอบพลังให้กับ Spider-Man และอำนาจมืดต่างๆ ที่แข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งกว่าร่างแดงปีเตอร์เนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนครับผมเขากลายเป็นคนใจร้อนและก็ก้าวร้าวในภาคนี้ยังมีตัวร้ายอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามานั่นก็คือมนุษย์ทรายเขาเนี่ยพัวพันเกี่ยวกับคดีการฆ่าของลุงเบนทางด้านแฮร์รี่ออสบอร์นหลังจากสูญเสียความทรงจำเขาก็ได้ความทรงจำกลับคืนมาและได้บังคับให้แมรี่เจนวัตสันบอกเลิกปีเตอร์พาร์เกอร์เพื่อยั่วให้ปีเตอร์พาร์เกอร์โกรธด้วยความโกรธครับปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยจึงเข้าไปบุกต่อยแฮร์รี่ออสบอร์นกะแบบจะฆ่าเอาเป็นเอาตายเลยครับงานนี้แล้วเขาก็ไปเดทกับเกวนสเตซี่เพื่อประชดแมรี่เจนวัตสันก่อนจะทำแมรี่เจนบาดเจ็บนะครับและสำนึกผิดปีเตอร์ได้ไปทำการถอดชุดดำออกที่โบสถ์แห่งหนึ่งในขณะที่กำลังถอดชุดออกเนี่ยก็มีเอ็ดดี้บล็อกนะครับซึ่งก็เป็นคนที่ร่วมงานกับปีเตอร์พาร์เกอร์และก็เกลียดปีเตอร์พาร์เกอร์แบบเข้าเส้น เอ็ดดี้บร็อกเนี่ยโดนสิงต่อนะครับ และก็กลายร่างเป็นวีนอม ตัวร้ายผู้แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งของ Spider-Man วีนอมเนี่ยร่วมมือกับมนุษย์ทรายนะครับในการกำจัด Spider-Man และได้ทำการท้าทาย Spider-Man รวมไปถึงการจับตัวอีนมยาแมรี่เจนวัตสันอีกแล้วครับท่าน มึงโดนจับทุกภาคเลย ปีเตอร์ได้ไปขอให้แฮร์รี่ออสบอร์นช่วยในศึกนี้นะครับ แต่ว่าปีเตอร์เนี่ยก็ได้ทำแฮร์รี่เสียโฉมนะครับ จริงๆมันควรจะเป็นแผลเป็นที่สายฟ้าบนหน้าผากเลยก็โดนแฮร์รี่ปฏิเสธไป ก่อนที่แฮร์รี่จะได้รู้ความจริงจากคนใช้นะครับว่าพ่อของแฮร์รี่เนี่ยตายด้วยบาดแผลของตัวเอง เพราะตาแกเนี่ยเป็นคนตรวจบาดแผลและไอ้บาดแผลที่ได้รับเนี่ยมันไม่ได้มาจาก Spider-Man แม่ตาลุงคนใช้แกก็ไม่รีบบอกตั้งแต่ภาคหนึ่งนะมาบอกเล่นเอาซะภาคสามเลย แน่นอนครับว่าเพื่อนไม่เคยทิ้งกันนะแฮร์รี่เนี่ยรีบออกไปช่วยปีเตอร์พาร์เกอร์ทีมพระเอกเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปได้ตาม step อีกแล้วครับเอ็ดดี้บร็อกเนี่ยตายไปพร้อมกับวีนอมปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยได้ให้อภัยต่อมนุษย์ทรายนะครับแล้วก็ปล่อยวางเรื่องลุงเบน ส่วนแฮร์รี่ออสบอร์นเนี่ยได้เสียชีวิตจากการต่อสู้ในครั้งนี้ ในตอนจบปีเตอร์พาร์เกอร์กับแมรี่เจนวัตสันได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งสองคนเจอเรื่องอะไรที่เลวร้ายมาตลอด ยังไงก็ต้องขอบคุณปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เล่นโดยโทบี้แม็กไกวที่ทำให้เราได้เห็นสีหน้าเหล่านี้จากภาพยนตร์ทั้ง สาม ภาค จบ Spider-Man The Amazing Spider-Man Spider-Man ถูกกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งด้วยนักแสดงใหม่ผู้กำกับคนใหม่ โดยภาคนี้นางเอกเปลี่ยนจากแมรี่เจนวัตสันไปเป็นเกวนสเตซี่ The Amazing Spider-Man จะต่างจาก สาม ภาคที่แล้วตรงที่ว่าภาคนี้จะเน้นไปที่ความรักระหว่างเกวนสเตซี่และปีเตอร์พาร์เกอร์ ปีเตอร์เนี่ยยังโดนแมงมุมกัดเหมือนเดิม เพิ่มเติมมาคือสร้างเครื่องยิงแมงมุมใหญ่ได้ด้วยตัวเอง และลุงเบนก็ตายอีกแล้วครับผม ไม่ว่าจะสร้างกี่ภาคต่อกี่ภาคลุงเบนเนี่ยตายทุกภาคเลยครับ ในตัว Spider-Man นี้จะถูกปรับให้เหมือนกับใน comic มากขึ้น นั่นก็คือพูดเยอะขึ้นแล้วก็กวนตีนมากขึ้นเกวนสเตซี่เนี่ยจะได้รู้ความจริงว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เป็น Spider-Man ตั้งแต่ภาคแรกเลย ตัวร้ายของภาค Amazing Spider-Man เนี่ยก็คือดรเคิร์ตคอนเนอร์ด็อกเตอร์แกเนี่ยฉีดยาเข้ากับร่างกายของตัวเอง แล้วเกิดการผิดพลาดกลายเป็นกระปอมยักษ์ไม่มีหำมาสู้กับ Spider-Man ในตอนจบดรเคิร์ตคอนเนอร์เนี่ยกลับใจกลายเป็นคนดี ส่วนพ่อของเกวนสเตซี่นี่ตายนะครับ และก็ขอให้ปีเตอร์เนี่ยอย่าลากเกวนสเตซี่มาเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมด ปีเตอร์ก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเกวนสเตซี่ครับ อาจจะยังไม่เลิกอาจจะแค่ห่างๆห่วงๆแต่คอย take care ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังคงทำหน้าที่เป็น Spider-Man ต่อ ที่คอยช่วยเหลือคนในเมือง และเขายังต้องแบ่งเวลาให้กับคนรักอย่างเกวนสเตซี่เพราะเขาเนี่ยตัดใจจากเธอไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะเคยให้สัญญากับพ่อของเธอก็ตาม แต่แล้วทุกอย่างก็กำลังจะเปลี่ยนไป เพราะครั้งนี้ปีเตอร์ต้องเผชิญกับตัวร้ายสุดโหดอย่างอิเล็กโทรซึ่งตอนแรกเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ทรงผมหัวหมอยฟันห่าง ไอ้ผู้กำกับมึงเอาเจมี่ฟ็อกซ์กูมาฆ่าชัดๆนี่แกเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับจนกลายร่างเป็นอิเล็กโทรมนุษย์สายฟ้าผู้มีพลังทำลายล้าง ภาคนี้ปีเตอร์ยังได้พบกับเพื่อนเก่าแก่อย่างแฮร์รี่ออสบอร์นเวอร์ชันนี้ไว้ทรงปัดเป๋ไว้เฮ้ยในตอนจบอิเล็กโทรเนี่ยพลาดท่านะครับโดนกับดักของ Spider-Man จนระเบิดตายแฮร์รี่ออสบอร์นเนี่ยกลายมาเป็นกรีนกอบบินและได้ทำการต่อสู้กับ Spider-Man จนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ปีเตอร์เนี่ยพยายามช่วยเกวนสเตซี่ที่ตกจากที่สูงนะครับก็ใช้ใยเนี่ยรับไม่ได้ครับผมบุญมีแต่ว่ากำบังนะใช้ใยรับได้แต่ว่าร่างของเกวนสเตซี่เนี่ยมาตกถึงพื้นซะก่อนแล้วตายท่าสะพานโค้งเลยจากการที่เกวนสเตซี่ตายเนี่ยมาทำให้ปีเตอร์พาร์เกอร์เลิกเป็น Spider-Man ก่อนที่พี่แกเนี่ยจะตัดใจจากเกวนได้และกลับมาเป็น Spider-Man ต่อสู้กับไรโน่ซึ่งไรโน่เนี่ยก็โผล่มาออกแค่ฉากเดียวทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะต่อสู้กันนะครับแต่ก็ไม่สามารถรู้ผลได้เพราะหนังแม่งเสือกจบซะก่อนและในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเราจะได้พบกับ Spider-Man คนใหม่ที่เปิดตัวไปแล้วในกัปตันอเมริกา Civil War กับภาคที่มีชื่อว่า Spider-Man Homecoming บอกเลยว่าประเมโคตรแจ่มเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับมหากาพย์ภาพยนตร์ในวันนี้คุณชอบ Spider-Man เวอร์ชันไหนกันบ้างครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับว่าชอบเวอร์ชันไหนกันถ้าคุณชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่อง เจ ซี บี และ Facebook JZB ด้วยนะครับมหากาพย์ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับรอชมได้เลยนะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ